บสุดแล้ว มะขาม แกมกับผักสะแยง น้ำลายแตก กองข้าวกองน้ำเด้อ
ເຂົ້ານາໄຮ່ດຽວໄດ້ເຕັມຖຽງ
เพิ่งได้เม็ดข้าว กันตามร่างก็ตอนตอนมาเลยเลยกับน้องเพิ่น กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง fc ลุงป้าน้าอาวบ่ว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศเนาะสบายดีบ่สุผู้สุคนเด้อจ้าคลิปนี้สาวผู้ไทยจะพาพ่อแม่พี่น้อง fc มาหาบข้าวมัดข้าวเนาะมัดข้าวแบบวิถีชีวิตบ้านๆเฮาพี่น้องมาหาบข้าวเราเป็นหวัดเป็นไอกะพาพี่น้องมาหาบข้าวเนาะหาให้ใหญ่ให้เดียวมาเบิ่งนำกันเนาะหาบด้วยไม้ขันลาวแล้วก็ไม้สามขาเนาะจะฮ้องไม้หยังเนาะไม้สามขาแบบว่าเราเอาไม้ขันลาวใส่นะไม้ขันลาวใส่แล้วเราก็เสียบเข้าใส่แล้วเราก็หาบนะ <laughs> พี่น้องหลายคนก็สิเคยรู้แล้วก็สิเคยใช้เนาะแบบเป็นอันนะของโบราณโบราณเราเคยใช้แต่พ่อแต่แม่นะพี่น้องหาบข้าวแบบวิถีชีวิตย้อนยุคเนาะหาบข้าวนาสาวผู้ไทยเองเนาะตอนนั้นพาพี่น้องไปหาบข้าวอ่าเมาหาบจ้างเนาะบัดนี้ก็พาพี่น้องมาหาบข้าวนาพุทธเจ้าเองเนาะนา <laughs> สาวผู้ไทยเองสุกเฮอหนึ่งข้าวเฮอหนึ่งสิได้หลายส่ำเลยมาเบิ่งนำกันเนาะกองใส่ละอันหาบหลายคนบัดเอ้าจะได้ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวผู้ไทยแล้วก็น้าสาวของสาวผู้ไทยเด้อไปไปไปเบิ่งบรรยากาศหาบข้าวนำกันพี่น้อง <laughs> ตกแล้ว <laughs> ตกปักเลย <laughs> พูนหาไปพูนพี่น้องพูนไปไว้เทียงพูนเทียงอีหางงมอทำที่กินบัดนี้กินนั่นนะต่อเผือกเนาะอิ่มอิ่มน้ำสำราญเลยมาเฮยใหญ่เฮยเดียวนี่แหละพี่น้องตัวสาวผู้ไทยกองค่ะแถวนั้นยังไม่ทันสุกเนาะฮะก็อ้อพี่น้องหากาช่องหากาก้มให้เดียวได้เต็มที่ล่างเทง <laughs> เจ๊อ้อยมาแล้ว <laughs> หาบเนาะ แดดก็แดดพี่น้อง แต่มีลมหน่อยหนึ่ง แน่กองข้าวมา <laughs> เต็มเทงเต็มลานแล้วพี่น้อง กองไว้อยู่ที่ลางเทง โอ้ เก่งเก่ง โอ้ โอ้ เป็นกันหาบ คนเก่งเนาะก็แล้วนี่ละ <laughs> ชู้ๆ ลูกชาวไร่ใจชาวนา <laughs> ชาวไทยก็ทำหน้าที่กองเนาะพี่น้อง เราสิไปกองแล้วก็สิไปหาบช่วยเขาน้าสาว สองสามคนมื้อนี้หาบเนาะ เบิ่งแน่พี่น้อง ข้าว ข้าวเหนียวมะลิ ความสูงของเพิ่น กำลังเลิกเลยพี่น้องนี่ ประมาณอีกทิศทิศปลายก็ได้เกี่ยว ยามเพิ่นล้มจนเฮ็ดโฮหาเอาไว้ กันตามหลังก็ตอนๆมาเลย เลยกับน้องเพิ่น <laughs> เจ๊บุรีเจ๊อ้อยมาแล้ว กันหาบเก่งขนาดเนาะ ชู้ๆ ชู้ๆ ใครแต่ว่าเคอเทง หาบเขาชอนยุกนะพี่น้อง <laughs> เบิ่งละสามสี่ฟอนก็จนบ้าจะหักบ่ ชู้ๆ มาสองเข้าพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ เบิ่งเขาหน้า กองข้าวกองน้ำเด้อ
ເຂົ້ານາໄຮ່ດຽວໄດ້ເຕັມຖຽງ.
ເຂົ້ານາເທື່ອດຽວໄດ້ລົ້ນຖຽງ.
ຈັດໄປສາວຜູ້ໄທສູ້ໆ.
สู้อย่างเดียว ขนาดนาเทื่อเดียวได้นี่
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງນະບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງ.
ນາເທື່ອດຽວກໍມີໝົດເຮີຊ້ຳ. ເສຍກຸດບາຍເລີຍ.
ຂອບໃຈ.
อันนี้แม่นข้าวสิบเอ็ดเนาะพี่น้องแถวนี้ค่ะ อันนี้แม่นข้าวเหนียวมะลิพี่น้องหอมหอม ปีนี้มะงามไปเลยข้าวหวานเลย ผู้ข้าวเหนียวมะลิเบิดเลยผู้ตัวต่ำๆนะฮะ ข้าวสิบเอ็ดพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปอันมัดอยู่พูนผู้ให้น้อยๆช่องซ้ำให้ อันนั้นต้นมะขามเนาะ กินส้มมะขามแซ่บๆ ไปไปพาพี่น้องไปมัด <coughs> ข้าวกำลังอ้อกำลังก้ม พาพี่น้องไปมัดข้าวก่อนต่อ มัดกับตอกไม้ไผ่ ไม่เข้าไหม อ่าเข้าไม่ก็มานำเอ้ยสบายดีสบายดี สบายดีสบายดี อืมตาหักตะมุตะมิ พูด เข้าไม่สาวผู้ไทย อันนี้เข้ากำลังเลิกเนาะ ข้าวเหนียวมะลิ ตอนนั้นเขาสิบเอ็ดหากะอ้อหากะท้อง หากะซอง นั่นนั่นเขาไม่อย่าลงไปเฮ็ดปลาเขาเด้อ มันเข้ามุ่นหมดแล้ว สองเฮอน้อยนี่แหละพี่น้องอ้าตัวนกมาจอมาแจกันพี่ลึกอะไรทางนะ <laughs> เด้อยู่กกอันนี้ บินไปแล้วฟูฟู อยู่กกสมพ่อพี่น้องนี่ นกกระจิบกระจอก บินมาจอมาแจอ่อนแอนกัน อืม ไปแล้ว อยู่กันนานเอ้ยติดกันเนี่ย เข้าเราก็สุก สุกเรื่องเต็มทงเลยแถวนี้ เพื่อนคือสิดีใจแล้วมากินนกกินข้าวโอ้ยว่าข้าวสุกเรื่องเต็ม อ่าทงนาเต็มแผ่นดิน ม่วน จะตัดเข้ากระทึกนึกเนาะองอยู่ผู้พี่น้อง ม่วนได้ยำให้ยำหนานี่ เสียแซวอยู่อยู่ให้อยู่หนา
มันก็แซ่บสุดแล้ว
ปั่นเข้าผู้ตัดเข้าเกี่ยวเข้าหนเข้าพี่น้องเอ้ย
มะขาม แกมกับผักสะแยง น้ำลายแตก
ผักสะแยงงามๆ <coughs> เป็นวัดเชียงกระเปนเลย นี่พี่น้อง ไปกินกับส้มมะขามเด้เนาะ ผ่อนเข้านี่ โหมผ่อนเข้าแล้วก็มัด เสียงเพิ่มมุนควัก น้ำแห้งว่าสิเห็นกับ เห็นอันนะปลาคอดไม่เห็นพี่น้อง เห็นแต่กระปูดิ กระปูตายน้ำแห้งเลย โอ้ย ผักสะแยงพี่น้อง เก็บผักสะแยง โอ้ ต้นเพิ่นยาวๆเด้ หอมๆ เอามือไว้ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงปูแกงปลา ใส่หมกปลาก็หอมนะพี่น้อง ยามนี้แหละเราเก็บเอาหลายๆแล้วก็ไปตากเอาไว้กินยามเดือน อ่า สิบเอ็ด สิบสอง ยามเดือนหนึ่ง เดือนสองเนาะพี่น้องนี่ ยามเดือนอัน มังกร เดือนกุมภานะ เพราะว่ายามนั้นเป็นยามแล้งผักขะแยงอึดเนาะ เราไป เรามาเก็บเอาเนาะพี่น้อง เอาไปตากแห้งไว้เนาะ มัดเป็นกำเป็นกำไว้ ใส่ถุงยางไว้เนาะ เพิ่นแห้งแล้วก็เอามาใส่แกงหน่อไม้ เฮ็ดผักขะแยงห้าวอะนะพี่น้อง หลายท่านก็คือสิรู้แล้วก็เพิ่นก็คือสิเฮ็ดเอาไว้กินเป็นประจำเนาะ สาวผู้ไทยน่ะเอาไว้กินประจำเลย เฮ็ดไว้กินเป็นประจำเลย ยามแลงก็เอามาใส่ก็หอมเด้อพี่น้อง ผักสะแยงห้าวนะหอมหอมเด้อ สดหอมกว่าเพิ่นสดอีกเนาะว่าบ่ พู้มีหลายๆผักสะแยง เด้อมาเผาพี่น้องกองฟาง ยืนทันแล้ว
อืม
สามห่อน เป็นมัดหนึ่ง เออ อะปุ้ย เพิ่นก็มัดแท้ได้อ่ะบ่อนอันมือบาด มัดเป็ดอยู่บ่เนาะ เออเป็นอยู่ได้ ลูกสาวน้าอาก็เป็นมาแล้วเนาะ ตัวเองสอบเอง นักเลงพอ เฮ้ยแล้วแล้ววันนี้นะ ทางผู้เซฟแล้วนะสาวเซฟแล้ว ย้ายมาเฮอน้อยพี่นะ เสียบจึกเสียบจึก เจ๊เพิ่นเสียบละ ไม้คลาวรุ่นใหม่ เสียบข้าวรุ่นใหม่ ไม้คลาวรุ่นใหม่เพิ่นว่า พอแล้วบ่
พอแล้ว
เออ
มันเก่งเลย
เก่งเก่ง
มาแล้วแล้วมันรุด
สู้สู้
พลาชัน
สามพรนี่ก็จะพอแห้งแล้วพรอีปก พอจากยื้อ วิถีชีวิตบ้านๆเฮาห้ามเข้าด้วยไม้ขลาวพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว พูนนะไปเทงพู เพื่อสิฮอดเทง ยาวไปยาวไป ไปแล้วไปแล้วเออ ขากอลิเสพเข้า
มา
ไปแล้ว ผู้ทางพูดกันรถไทยแก้เข้า ก็สิเสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้อง อันนี้คือไม้สามขาหาบเข้า กับไม้คาลาวนะ สมัยโบราณเนาะเพิ่นใช้ สมัยซุมื้อนี้เพิ่นก็ใช้ <laughs> น้อยคนแล้วเพิ่นสิใช้เนาะสมัยนี้เพิ่นใช้รถดูดแล้วก็ อ่าใช้รถ ไถนะ นี่เพิ่นก็ ห้างไว้ในนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็เอาข้าวเสียบเซอร์ ประมาณนี้ ของโบราณที่ยังรักษาไว้อยู่
น้าสาวก็พากันไปหาบข้าวเนาะพี่น้อง สาวผู้ไทก็เป็นคนกองอยู่กะเทงเนาะ นาไร่ใหญ่ไร่หนึ่งกับนาไร่น้อยสองสามไร่ก็สิได้ประมาณนี้พี่น้อง เอาถ้าติดตามรับชมเบิ่งตอนสิปั้นเนาะว่าไร่ใหญ่กับสองสามไร่น้อยนี่สิได้จักกระสอบเนาะพี่น้อง เอาก่อนอื่นก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อ ขอบใจทุกๆการรับชมทุกๆขอบขอบใจทุกการกดไลค์กดแชร์เด้อ ขอบใจกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องจริงๆเด้อจ้า เอาขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทแน่เนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจมาตลอดเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเฮงๆรวยๆเด้อ บ่ว่าจะเฮ็ดอ่ากิจกรรมหยังหรือว่าค้าขายหยังก็หยิบจับอิหยังก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง
ยังดูผักสะแยงเนี่ยงามงาม
อันนี้ยังไม่ได้เลิก
อืม งามมาดิ ว้าตะ
อื ม
พิลึกพิลึก ผักกะแยงอยู่เพิ่นน่ะ ตอนนี้ก็แล้วแล้วแหละพี่น้องค่ำมืดแล้ว เพิ่งได้เม็ดข้าว เม็ดข้าวกระถือหน้าคน